พี่ต่อบ่
สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
อิงโทรไปหาแม่หนึ่งแม่อิงในกลุ่มมันนั่นนะ
ตอนนี้ยังอยู่
บ้านฮักบ้านแดน
ศรีสะเกษครับ
แม่หนึ่ง
เหลือถ่ายคลิปกันเลย
แม่หนึ่งเลยไทยปะจ๊ะ
กับบรรยากาศ ทุ่งนาหน้าฝนครับ
ถ่ายคลิปแน่นอนก็ได้
จ้านี่ค่ะ
มื้อนี้
ขอให้
แม่ฮักบุรีรัมย์
สวัสดีค่ะ
เดินทางมาแต่เช้าครับ
เรา
อืม ถ้าดีๆกลาง
มื้ออื่นแม่ฮักไปนำเนาะ บ่พลาดอยู่แล้ว งานสำคัญ หลังจาก ร่วมเดินทางมาหลายเดือนครับ ก็
อืมลูกค้า
สิปิดฤดูกาลวันที่ 29
อืมลูกค้า
เอาตัวนี้
แน่นอน
อันนี้ชุดผู้ใดนี่ ชุดมาใหม่บ่
แม่นจ้ะ
กำลังส่งมาแม่นบ่
มีจากแม่
จากผู้ใด เบิ่งชื่อเพิ่นเนาะ
เนี่ยจะเป็นร้าน
โย
แม่หยัง
โย เฮ เฮ เออเออ
มีชื่อบ่ นั่นเด้ของข้างบนน่ะ
ไอ้คนส่งมันเป็นชื่อร้านเจนจิรา
อ๋อ ชื่อร้านเจนจิราบ่หั้นที่เว้าผิดบ่หั้นว่าแม่เจนจิราบ่แม่นนะเป็นชื่อร้าน ร้านเดียวกันกับที่ส่งมาเที่ยวก่อน
พ่อกล้อง
แม่นจ้ะ
ลองเปิดเบิ่งล่ะ
อ๋อชื่อเพิ่นบอก
สวยนะสี
เดี๋ยวเปิดเบิ่งครับ
โอ้ยสิบ่เห็น จ้ะ
สีหยัง เขาเอิ้นสีหยัง สีบานเย็น
สีบานเย็น
ฮัลโหล
สีบานเย็นครับ
ค่ะ
มาอีกแล้วครับ สูตรใหม่ครับ
อืม
มื้ออื่นเช้าครับ เดี๋ยวจะ ไปสารคาม โกสุมพิสัย
ได้ได้11,100เหรอ
ขอบคุณชุดสวยๆจากคุณแม่ใจดีด้วยนะเด้อจ้ะแต่ว่าหลาบ่ฮู้ว่าเป็นผู้ใดส่งมาให้หลา
อ๋อ หนึ่ง
ว่าหลาได้รับของแล้ว
1,100 บาท
ครับ เดี๋ยวเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็สิรู้ดอกครับ
ให้ ไอ้นั่นเลยเอาหมายเลขบัญชีมาเลยเดี๋ยวแม่หน่อยโอนคืนให้
คอมเมนต์มาใต้คลิปได้ครับ ขอบคุณชุดสวยๆครับ เพิ่นบ่ได้โทรมาบ่
บ่จ้ะ
จากร้านเจนจิราก็สิร้านบ่แม่นอันนี้บ่อันเก่าบ่
เอามาเลขบัญชีมาเลย
มาหักขามันทำไม
จ้า
โอ้ยไม่เอาอย่าทำมันแรง ทำไมหักมัน
มัน
คลิปที่
แรง
เยอะค่ะแม่หนูมัน
แล้วครับ ลงข่ายหาปลาครับคลิปที่แล้ว
มันเป็นอะไรอ่ะ
ต้นบักขามก็ตัดกิ่งใหม่ละ
ฮะ โอ้ย อ๋อมันกลัวตกใช่ไหม
อืม
ถ้าเขา
บรรยากาศสบายสบาย
นี่เรายัง
ค่อยๆ
วัน
นั่งปวด
เขาไม่
หยุดครับ
หัวอยู่เนี่ยไม่รู้จะทำทันไหม
จับ อืม
มื้อนี้วันหยุด
เคลียร์ไปหมดแล้ว
มื้ออื่นก็
แต่ก็ต้องทำให้มันเสร็จ
สิไปบ้านแพงครับ
ขานู้นคะ
มื้ออื่น วันที่29ฝากพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม้องทุกบ่อนครับ วันที่29สนามกีฬา บ้านแพงหม้องเก่าล่ะครับ
ชุดปิดวงน่ะเหรอแม่หนุ่ม
หม้องเปิด
มันจะได้ใส่ไหมมันหลายชุดน่ะมันไม่รู้จะใส่ชุดใครบ้างเขาตัดมาเต็มเลย
หม้องปิด หม้องเก่าครับ ภายในงานก็จะมี ลุ้นรางวัล ลุ้นงัวลุ้นทองครับ
ถ้าไม่ได้ใส่ปิดวงก็เอาไว้โชว์ เปิดวง
จะมีสองเวทีครับ มีรถแห่นำ แล้วก็จะ
อ๋อ
ศิลปินรับเชิญ อีก หลายๆท่านครับ ถ้าพี่น้องมาบ่ได้ก็พี่น้องเบิ่งทาง
ขอบคุณมากๆแม่นง
กลุ่มปิดได้ครับ ทักสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
ได้ค่ะ
เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะจ้าจ้าสวัสดีค่ะ
อันนี้เอาของ
โอ้
ใส่ทีละชุดทีละชุด
อย่าลืมอย่าพลาดครับ
เพลงละสุดบ่แล่นมามา
29 มิถุนายนนี้
ใส่ชุดไหนงามเอาไว้ไอ้นี่ เอาไว้ ชุดไหนเด่นเอาไว้ถ่ายรูปหลายๆ
ให้ละสิมาทนเปลี่ยนให้
เปลี่ยนเพลงละสุดเลย
เพลงละสูตรผมเด้
ร้องอยู่ทั้งเครื่องก็บ่แห้งสิค่าเปลี่ยนอยู่ทั้งเครื่องนั่น
เอาสูบเขาได้คือเสืออย่างอื่นของน้อง มันไม่เหมือนชุดหมอลำมันไม่เหมือนเสื้ออย่างอื่นใช่ไหม
มื้อนี้อากาศ อย่างดีเลยครับมื้อนี้ครับ
เสื้ออย่างอื่นมันจะ
บ่มีฝน
สวมสวม
ข้าวกำลังเขียว
สวมทับกันแล้วก็ไปถอดออกถอดออก
พ่ออาชิตะล่วงหน้าไปแล้วครับ พ่ออาชิตะเมืองชุมแพ
ไปไสจ้ะ
เพิ่นไปบ้านแพงตั่ว แต่ว่ามื้ออันนั้นเพิ่นบ่ว่างพุ่นนะ
บ่ว่างวันที่ 29
มื้อวันที่ 29
บ่ว่างได้ก็เห็นสอดมาคือเก่า
เสียดาย เสียดายแรงเพิ่นว่าเพิ่นเตรียมเต็นท์เตรียมอันนั้นอุปกรณ์แคมปิงไว้เรียบร้อย
เพิ่งนางสาวไทย
แล้วก็ทีมจากบ้านฮักก็สิร่วมกำลังสิมาครับ หรือเพิ่นมาแล้วบ่
ไม่รู้เหมือนกัน
บ้านฮัก
ไม่ได้เขาไปเบิ่งในกลุ่มบ้านเราเลย
บ้านฮักบ้านฮักฟ้าใสครับ หลายๆบ้านครับ มาพ้อกันอยู่บ้านแพงสารคามครับ
แรงแรงผมอ่ะ
ลูกสาว
พี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้อง กดไลก์กดแชร์หน่อยเด้อครับ กดติดตามนำ
กามันบ่หัน
โอ้แม่
ยังบ่เศร้าเพลงนี้
เอาจักหน่อยแหน่เอา
เศร้าฮักเจ้ากายใจร้ายร้ายบ่อย่าให้เด้ออีลาคำแพง
เอาอีก เอาอีก
โอ้ยโย
เต้นแหน่หน่อยหนึ่ง
เมื่อย
เป็น
เต้นทำไม
เฮ้ย ผมเสร็จน้อย
เอาว่าผมมันก็เปียก
กระซ้างหน่อย
ต้องเอาไดมาเป่า
ว่าสิเปียวใดน้ำปะนางมาเป่า
ยิงเอาไดมาเป่า
ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ
ผมอ่อนอ่อนนี่
ขอบคุณทุกกำลังใจ
เสร็จหน่อยนึง
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
คือสมจริงเลย
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ
ผมบอกว่า
คือสมจริงเลย
สวัสดีครับ
แต่น้อย
ผมหยิกย่อยๆคือไฟขัดหมอ